ปาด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 304
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระด้านการเงิน เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
อะไรครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กันที่เกม Fortune Teen ต้นไม้แห่งโชคลาภนะ ก็เป็นเกมใหม่จากค่าย PG นะใหม่สดๆร้อนๆ มาดูว่าจะเป็นยังไง ลักษณะเกมมันก็ ส่วนใหญ่ค่าย PG ก็ลักษณะเกมจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะ เนี่ยก็เหมือนกับพวกไอ้นี่อีกละไอ้พวกมาจองเวรแต่ว่าใน free spin เกมนี้จะแตกต่างนะ แตกต่างเป็นอย่างมากเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง เสียงอาจจะแบบอู้องอู้อื้อหน่อยนะ คัดจมูก วายต่อวายแถว3มาดิ ตัวแพงสวยคูณ3แล้ว โอ้โห มี 80 บาทนะก็จ่ายโอเคอยู่ ดูหน่อยเป็นยังไงไป เกมนี้นะมี คูณสูงสุดนะสูงสุดถึงพันกว่าเลยนะ แต่ว่าไม่รู้จะถึงไหมแต่ว่าโบนัสคูณมันสูงสุดเป็นพันเลยนะ อย่างเงียบอย่างเงียบสวย สวย ไปต่อดิ ก็ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเล่นก็มีสติกันด้วยนะดูเทคนิคง่ายๆนะแบบถ้าเกิด กดแล้วมันแบบดูเหมือนจะไม่มีอะไรก็อย่าไปฝืนมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลมแหลมหรือเปล่าว่าไม่ใช่ ตัวเดียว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  ตัวเดียวมาไหมไม่มาโอ้โห หล่นมาหน่อยหล่นมาหน่อยโอ้โหไม่มี แหลมแหลมมาเลยอ่ะโอ้โหเกือบไปแล้ว เทคนิคการดูว่าถ้าเกิดมันไม่จ่ายหรือมันไม่มีจ่ายอะไรเลยแบบ มันกินเกินไปอ่ะแล้วก็ได้มาไม่เท่ากับ เงินที่นั้นอ่ะควรหนีนะควรเปลี่ยนเกมหรือไม่ก็โอ้โหวาย สวย โอ้โหวายอันสุดท้าย โอ้โห จะเข้าฟรีอยู่แล้วอ่ะ โอ้โหจะเข้าฟรีอยู่แล้วดูดินิดเดียวเอง วายมาสวยมากเลยเมื่อกี้ สวยไปต่อดิ รอ ตัวแพงด้วยสวย สวยไหลไปไหลปุย ไหลไป200กว่า สวยงาม ขยับไป ไอ bet 60ดูวะเป็นยังไง ถือว่าเป็นการ จ่ายไหลดีอยู่นะไหลจ่ายนอกตัวแพงได้วายต่ออีกโอ้มีตัวต่อปะเนี่ยตัวต่อด้วยโอ้ตัวแพง โอ้โหดูดิขยับ bet ติดหนึ่งก็โอ้โหมาแล้ว ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะถ้าเกิดมันแบบเงียบๆอ่ะขยับ bet ไป bet 100เลย ให้มันตาย เสียเป็นเสียได้เป็นได้ ให้มันรู้กัน สวย ต่อมาดิต่อมาดิ โอ้โหนิดเดียววายจะหล่นมาอยู่แล้วน่ะ สวย bet 100นี่ bet ทำเงินเลยนะ ไม่ทำเงินก็ดูดเงินเลยนะ เงียบ มัน โอ้ยหล่นมาแล้วนะหล่นมาแล้วนะเข้าฟรีเรียบร้อยแล้วนะเข้าฟรีแล้วเห็นมาแต่ไกลโอ้โหถ้าได้ต่อเนี่ย4ตัวเลยนะ นี่ถ้าเป็นซองทองเนี่ย จะบวก ทุกๆไอ้นั้นเลยนะ จะบวกคูณเพิ่ม จะมีนี่ไงซองทองจะบวกคูณเพิ่มไป ในแต่ละรอบสวย อย่าให้ว่าว3รอบนะถ้าว่าว3รอบนี่คือจบฟรีเลย ว่าวไป1รอบแล้ว ซองทอง1อันนี่คือจะจ่ายคูณเพิ่มมาทีละ1ทีละ1ทีละ1หมดเลยนะ โอ้โหนี่แล้วเข้า bet 100ด้วย bet ทำเงินอะ เฮ้ยดูดิ จะเป็นยังไง เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวย ให้มันลงมาช่องเดียวนะแต่อย่าให้มันว่าวเกิน3ครั้งนะ ว่าวเกิน3ครั้งนี่คือแย่เลย ปาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยคูณโอ้โห2 4 2 4 6 8โอ้โหนับคูณกันไม่หวั่นไม่หวั่น ไม่หวั่นแม้วันมามาก สวยเกือบไปแล้ว นี่รวมอีกเพิ่มไปอีก1ซอง เป็น2ซองแล้วนะพอเป็น2ซองสีทองนี้ก็จะแบบ ให้คูณเพิ่มทีละ2เฮ้ยมาหน่อยอะไรแถวไหนก็ได้ตัวเดียวก็พอ เฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกรอบเดียวแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา อีกรอบเดียวแล้วอีกรอบเดียวแล้วมาหน่อยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสวย โอ้โหมาต่อชีวิตนะเหมือนมาต่อชีวิต มาต่อชีวิตให้ไหลไป มาต่อชีวิต สวย ก็ยาวๆไป ยาวๆไป คูณเท่าไหร่แล้ว6ไม่ต่ำกว่า60เอ้ยฟองทองมาอีก คูณทีละ3อ่ะ โอ้ย3รอบนี่คุณภาพแล้วเพิ่มทีละ3เพิ่มทีละ3โอ้โหยังไงก็ถึงหมื่นวะเนี่ย2 4 6 8 10 หมื่นแล้วนะ คูณ100เกิน100ก็คือถึงหมื่นแล้วกำไรเน้นๆแล้วนะ โอ้โห เกมใหม่มันจ่ายดีจริงๆโอ้โหยาว นอนนับเงินเลยอย่างเงี้ย นอนนับเงินยาวๆนั่งนับเงินยาวๆมาดูกันว่าจะคูณได้ถึงเท่าไหร่นะ เห็นเขาว่าไปถึงพันได้เลยแต่เราน่าจะไม่ถึงหรอกมั้งถ้าถึงพันก็เป็นแสนเลยมั้งเนี่ย <laughs> มาดีตัวเดียวสวย คูณ30กว่าแล้ว300กว่าแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหคูณอย่างนี้ คูณอย่างนี้ มาหน่อยมาอีกมาอีกเหลืออีก2รอบมาอีกคูณยาวๆไป คูณยาวๆไป ยาวไป ตอนนี้คือถ้าไม่ได้ถ้าไม่มาอีกรอบก็ไม่เป็นไรละ กำไรเน้นๆแล้วนะ นี่คูณเกินเท่าไหร่แล้วเนี่ยเกิน200แล้ว ไม่เป็นไร เกิน200แล้ว ไม่ต่ำกว่า 20,000 แล้ว ปาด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 300 400 479คูณ100 49,000ไม่ 49,000 47,000วะ 47,900 โอ้โหสุดยอด เกมใหม่จากค่าย PG โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ